มี
โชคดีโชคดีตรง
สาม แล้วก็บาเยแม่
พอดีเหมือนเราได้เซ็ตเราได้เตรียมทางไว้แล้ว
แค่นั้นเอง จะทำทุกอย่างเพื่อแม่ภูมิใจแค่นั้นเอง สุดท้ายแล้ว
ลีเลยอ่ะ เฮ้ยเอาจัดว่ะ
ผมก็จะพูดว่าผมแทนได้ไหมอยากได้ผมไปว่ามันนั้นมันเป็นบทที่เขาต้องที่นุ่นที่แนทที่นุต้องทำอยู่บทที่เขาแต่ผมไม่อยากจะไป ผม
มีความคิดเห็น
กวนสุดแต่พูดความจริงขอบคุณครับ เนี่ย พอช่องโดนรายงานพอยื่นในนี้คำร้องก็ไอ้นี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ข้างในไม่ได้ข้างล่าง
ไม่ทำอะไรเลยเขารายงานผมเฉยเลย
ดูแบบ
เลอะจะเลอะมันจะอะไรเนาะ
ใช่ดูแบบไม่นี่อะไร
มันยังไม่เอานะไม่เป็นไรครับมันน้องมันไม่น่าจะไม่ชอบมันเลอะ
นะครับก็เลยแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้แม่รัก
มันไม่ชอบสั่งหน้า
แค่นั้นเอง แต่ บาเยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้แม่รักนะแต่มันไม่ได้เรื่อง มันไม่ได้เรื่องแค่นั้นเองในคนดูรถเลย อยู่ดีๆช่องก็รายงานผมใครเด้งออกไปเข้ามาใหม่นะ ทุกคนฝาก แล้วก็ ใครว่าแม่ดอกแก้วไม่ผิดนะครับฝากมาคนละหนึ่งแดงนะเพราะว่าแม่ดอกแก้วไม่ผิดจริงๆ ทุกคนผิดหมด พระเจ้าอา มาติชัย ผิดหมด ผิดเพราะว่าขัดขวางความรัก ผิดเพราะว่า ใช่ครับโดนแม่ทำใจ
ไปลุยโหตาย
ดอกแก้วไม่ผิดครับ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วนี่
ใช่ครับดอกแก้วไม่ผิดครับ
ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยบุรีรัมย์จริงว่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะแม่ดอกแก้วไม่ผิดนะมาคนละหนึ่งแดงนะ
ใกล้ถึงแล้ว
ฝากกำลังใจให้กันได้ ผมจะไปติดรางวัลพรุ่งนี้แล้วก็
ดีใจใหญ่เลยเจอสาวอ่ะมีแรง
เป็นเรื่องของอนาคตนะว่าจะได้เป็นตัวนี้ต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หล่อคนเนี่ย
แต่เราผมคิดว่าผมพยายามทำดีที่สุดแล้วนะ
จบเลยนี่สาวสาวสาว
ใช่มาสินไทยกับพระเจ้าอาผิด ลูกๆก็ไม่ผิดเพราะลูกๆเป็นเด็ก ลูกๆเป็นเด็ก เด็กก็อยากให้แม่รักใช่ไหม
สาวที่
ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แม่รัก อย่างเช่นบาเยแบบผมเนี่ย
ครับ
ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่รัก
เลยครับ
ถ้าไม่ทำก็กลัวแม่ไม่รัก
สาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหหวานเจี๊ยบสาวๆนะครับสาวๆ
แค่นั้นเอง
สุดยอดเลย everywhere
everywhere
ใช่ โอ้สุดยอด
โอ้โหถ่ายรูปกับสาวบุรีรัมย์
เลยอ่ะ
ใช่ครับทุกคนผิดหมด
โอ้เฟี้ยวเลย
แต่แม่ดอกแก้วไม่ผิดครับ
น้อง
ยังไงก็ฝากผลงานดาวร้ายคนดีไว้อีกสักคนหนึ่งนะครับเป็น ผลงานที่ใครหลายๆคนที่
นี่เลย ลูกครึ่งจีนจีนฝรั่ง
ขอบคุณครับ หลายๆคนที่
น้องมีแฟนเลยยังครับ
อ๋อวันที่9น่าจะ หลายๆคนที่ยังไม่เห็นบทบาทการแสดงเพราะว่า ผมอาจจะเดินตามพี่อ้ำอยู่บ่อยๆ อะไรประมาณนี้แต่ว่า ผมจะพูดตลอดแล้วก็บอกตลอดว่า จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ขอให้มองเป็นผม ผมจะขอเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายให้เพื่อน เพื่อความสบายใจของแนทเพื่อ พรุ่งนี้เรื่องอะไรยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ถึงงานเลยนะเราจะรู้เรื่อง วันงานนะ บอกตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะครับ พี่น้องโอ้ลองถามแม่ใหม่หรือยัง ยังไม่มีใครรู้หรอก ยังไม่มีใครรู้